เทคโนโลยีที่ดีใน 3 เดือนที่ผ่านมา ณ ปัจจุบันอาจจะไม่ทันสมัยแล้ว ฉะนั้น skill ของพนักงานจะต้องคู่กับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา บริษัท ออโต้ อไลแอนซ์ ประเทศไทย จำกัด เราประกอบธุรกิจในประเทศไทยมา 28 ปีแล้วนะครับ เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจผลิตรถยนต์และประกอบรถยนต์นะครับ ยี่ห้อ Ford และ Mazda คือเราต้องการเป็นบริษัทชั้นนำที่ดีที่สุดในโลกสำหรับการผลิตรถยนต์ ซึ่งสิ่งนี้นะครับ 28 ปีที่ผ่านมา เราถือว่าเราประสบความสำเร็จครับ ด้วยแรงงานและฝีมือคนไทย ในความเป็นจริงของโลกธุรกิจนะครับที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยประกอบไปด้วยการแข่งขันและความท้าทาย เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับว่า AI ที่เข้ามาคู่กับสังคมธุรกิจในปัจจุบันนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก หากเรานะครับไม่นำพนักงานเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อนำธุรกิจของเราให้ประสบความสำเร็จแล้ว ความล้มเหลวเกิดขึ้นแน่นอนครับ นี่เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้บริษัทนะครับเล็งเห็นความสำคัญของทรัพยากรบุคคล แล้วก็นำการ reskill แล้วก็ upskill มาใช้กับธุรกิจของบริษัทครับ จากที่เขาเหล่านั้นทำงานด้วยมือของเขาเอง สามารถที่จะควบคุม robot ได้ ควบคุมการพ่นสีได้นะครับ สิ่งนี้เองนะครับที่เป็นการการันตี skill ของพนักงานของบริษัทนะครับว่าเขาเป็นมืออาชีพจริงๆ